มาร่วมกับ Guess เป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะมาในงานเปิด flagship store ใหม่ของ Guess ค่ะ
ใช่
ก็เป็นแบบที่แรกแล้วก็ใหญ่ที่สุดด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าโหข้างในตกแต่งสวยมากๆค่ะแล้วก็เสื้อผ้าหลากหลายมากๆ
อืม
สามารถ mix and match ได้เยอะจริงๆ ตามคอนเซ็ปต์เขาเลย
เราชอบ ผูกพันยังไงกับ Guess บ้างเขาแบบ
เอาจริงๆก็เห็นมาตั้งแต่เราเป็นเด็กอะค่ะ
อยู่กันทุกยุคทุกสมัย
แล้วก็โลโก้สามเหลี่ยมก็ยังคงเป็นความเอกลักษณ์มากๆค่ะ คือรู้สึกว่าไปห้างไหนก็ต้องเห็นแบรนด์นี้แน่นอนนะคะ
ใช่ไหมล่ะแล้วพอได้มาเจอ
ใช่
flagship store ใหม่
ก็รู้สึกแบบว้าวแล้วก็เสื้อผ้าด้วยก็ยังมีความแบบคลาสสิกแล้วก็ใส่ได้ง่ายๆนะคะใช่ก็รู้สึกอยู่ด้วยเขาเรียกว่าไงเห็นมาตั้งแต่เป็นเด็กอะแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานในอิเวนต์นี้ก็รู้สึกดีใจมากๆที่เขานึกถึงเราค่ะ
โอ้ยอ่ะฝากแฟนๆ
ค่ะก็ฝากแฟนๆนะคะก็มาเยี่ยมชมแบรนด์
มาเยี่ยมชมกันได้
Guess นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเขาเป็น flagship store ใหม่นะคะที่ใหญ่มากๆแล้วก็มีเสื้อผ้าหลากหลายสามารถช้อปปิ้งได้แบบสนุกแน่นอนค่ะ
อ่า
มานะคะ
อ่าหลักทริปล่าสุดเป็นไงบ้างคะ
ยังไงคะแบบทริปล่าสุดของเราที่ไปเที่ยวมา
ทริปล่าสุดทริปล่าสุด
ที่ลงในไอจีไปต่างประเทศ
อ้าว
หรือว่าไปมานานแล้ว
ไม่คือ ไปมานานแล้วแต่ว่าคือเหมือนเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบเรา
จำภาพเหรอ
ต้องกลับมาที่ไทยแล้วมันต้องลงงานไงคะเราเลยรู้สึกว่าแบบเราก็ลงงานก่อนดีกว่าให้มันต่อเนื่องกันแล้วก็พักเที่ยวก่อนแล้วพอตอน
อ๋อ
อ๋อ
เนี้ยรูปแบบไม่ได้ว่างเอ้ยไม่รูปไม่มีลงไอจีแล้วก็
ว่าง
เออ
เลยเอารูปเก่าอะมาลง
เอาก็สร้างภาพ
ใช่ค่ะสร้างภาพเป็นไงเป็นนักดองภาพค่อนข้างเนียนมากทุกคนคิด
นานนานนานขนาดไหนแล้ว
เนียนมากคิดว่าที่ไทย
หมดแล้วว่าอยู่ต่างประเทศ
นานขนาดไหนแล้วพี่เดียที่ไป
ก็รอบที่ไปยุโรปล่าสุด
ยุโรป
อ๋อ
ใช่ค่ะฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส เดือนสิงหานู่นนะเธอโอ้โห
ถูกต้อง ถูกต้อง นั่นเลยค่ะแต่ว่าเนี่ยก็เสียดายรูปเพราะว่าจะไม่ลงเลยก็รู้สึกยังไงอยู่แต่ว่าตอนนี้คนงงแล้วว่าทำไม
โอ้โห อ่า
อยู่ไหน
ลงรูปยุโรปมันดูเป็นหน้าร้อนทั้งที่ตอนนี้มันหนาวแล้วไงทุกคนสับสนแล้วจริงไม่ใช่ค่ะก็เป็นรูปเก่า
เออ
เออแต่
นักดองรูป
ไม่เป็นไรทริปดองรู้ไม่เป็นไรแต่ว่าทริปล่าสุดก็คือล่าสุดจะมีกฐิน
ใช่ค่ะจะกลับอุดรค่ะเป็นหน้ากฐินก็เป็นเดือนนี้แหละค่ะก็อาทิตย์หน้าที่จะถึงเนี้ยแหละค่ะ
หน้ากฐิน จะได้เจอลุคแบบว่าผ้าไทยผ้าไหม
แน่นอนค่ะเราก็ต้องใส่ผ้าไทยเข้าวัดแน่นอน100%ต้องไปดูว่าเป็นลุคอะไร
หรือว่าต้องแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs> ผ้าถุงเหรอ
พับ ผ้าถุงพับที่แบบว่า
เหมือนคราวที่แล้วคนก็ฮือฮากับลุคเราเนาะ
พับที่พิเศษพับแบบ
จริงๆก็แล้วแต่คุณแม่ตัดให้เลยค่ะเพราะว่าจริงๆที่บ้านทำธุรกิจผ้าไทยอยู่แล้วเขาก็จะเลือกให้ลูกสาวอยู่แล้วค่ะว่า ปีนี้ใส่แบบนี้แล้วกันนะมีหลายผืนหน่อยเผื่อว่ามีคนอยากได้ตามจะได้มีของเพราะว่ามันเคยมีเป็นที่แบบเราใส่อันที่มีแค่ผืนเดียวอะ
เออ
มันก็ไม่รู้ว่า
ว่าจะขาย
จะให้เขายังไง
ว่าจะขายยังไง
ใช่ทุกคนก็ถามว่าแล้วมาลงรูปทำไม <laughs> ไม่มี
<laughs> ก็คือ
ขาย
ใส่พิเศษสุดก็ไม่ได้ขาย
ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเอาอะไรที่แบบ normal หน่อยมีหลากหลายคนที่เขาอยากได้จะได้ซื้อได้จริงๆอะค่ะ
อ่ะเทรนด์ผ้าไหมปีนี้เป็นยังไงบ้างคะเหมาะในการไปวัด
เทรนด์ผ้าไหมปีนี้เหรอคะเดียว่าจะใส่เป็นรูปช้าง
หรอ
ใช่ที่คุยกับแม่ไว้นะคะ
เออ
ก็รู้สึกว่ามีความเป็นไทยดีน่ารักดี
อันนี้คือที่ร้านมีขายหรือเปล่า
มี
เตรียมผลิต
มีคุยกับแม่แล้วว่าแม่ไม่อยากเอาที่มันยากเกินเอาที่แบบมีขายด้วยนะเพราะว่าต้องมีคนอยากได้ตามแน่ๆเลย
เอา ถูกเพราะเวลาเดียร์น่าใส่ผ้าถุงผ้าไทยเนี่ยมันเสริมมันส่ง
อ๋อขอบคุณมากค่ะก็จริงๆเป็นคำพูดที่หลายๆคนเคยทักเหมือนกันว่าแบบทำไมใส่ผ้าไทยแล้วขึ้นจังอาจจะเพราะว่าเราใส่บ่อยจนคนค่อนข้างชินตานะคะแต่ละครเรื่องที่ถ่ายตอนนี้ค่ะก็มีได้ใส่ผ้าไทยด้วยนะคะเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าดีใจมากๆที่มีละครที่เราได้สวมชุดผ้าไทยแบบสวยงามจริงๆแล้วอะ
เหรอ แอบ tie-in ร้านตัวเองหรือเปล่า
No อุ๊ยแต่ว่าก็บอกสไตลิสต์อยู่นะว่าต้องการผ้าไหมอะไรจะเอาโบราณเอาขาดแค่ไหนบอกมาคำเดียวเดี๋ยวส่งมาให้เลยอยากใส่ชุดผ้าของตัวเองในละครบ้าง
โน เออ ก็คือมีทุกรูปแบบเก่าแค่ไหนก็มี
มีเอาโบราณจะเอาแบบลายขีดหมี่อะไรบอกมาเถอะจะหามาให้
แล้วเขายอมไหม
เขายอม
หรอ
เขาบอกว่าร้านผ้าที่บ้านเดียมีร้านมีผ้าที่เขาต้องการเยอะมากแบบสวยหลายผืนเลยที่เขาเล็งไว้เดี๋ยวเขาจะเอามาใส่ในละครแน่นอน
ก็ถือโอกาส tie-in ไปเนียนๆ
แน่นอนเราจะไม่หยุดไทย <laughs> แบบทำให้ทุกคนหันมาสนใจผ้าไทยดีใจมาก
อืม
อะไรอย่างนี้
เอออันลิซ่ามาเมืองไทยเราได้
ค่ะ
plan เที่ยวปีใหม่ไหนกับลิซ่าไหมเออ
คิดลายผ้าไว้หรือยังคะ
ยังอะค่ะก็มีที่เดี๋ยวมาแฟนมีตเนี่ยแหละค่ะ
อืมเดี๋ยวเจอแฟนมีตก่อน
อาทิตย์หน้าแล้วนี่
ใช่
ใช่ค่ะก็น่าจะได้เจอ
ทีมหลังบ้านต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะรับมือเพื่อน
ยังไม่ได้คุยกันเลยอะคิดว่าน้องน่าจะยุ่งมากๆเลยอะค่ะคิดว่าเดี๋ยวคงได้เจอกันณวันนั้นเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบยังไม่ได้คุยจริงๆ
เขายังไม่ได้บอกว่าเอ้ยรอบนี้อยากกินร้านไหนอะไรเป็นพิเศษเหรอคะ
มีเวลาว่างให้เยอะๆให้ได้ก่อนให้เขาได้พักหายใจให้ได้ก่อนตอนนี้เพราะเดี๋ยวคิดว่าน่าจะตารางงานแน่นมากๆค่ะ
หรือเปล่า เออ เนาะก็รอชม
รอแบบว่าเดี๋ยวมา
รอชมแฟนมีตเดี๋ยวก็อยากเห็นเหมือนกันนะอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันก็เป็นครั้งแรกที่เป็นแฟนมีตเดี่ยวที่ไทยค่ะก็
เตรียมส่ง
รอชม
ทีม support ก็เตรียมพร้อม
เราก็ support อยู่แล้วใช่แล้วก็เตรียมพร้อมเตรียมกรี๊ดเตรียมเสียง
โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตสวยๆ แล้วสวยจริง